วอลเลย์บอลโคโววีลีกเตรียมขึ้นเงินเดือนให้โควต้าเอเชียหลังสร้างผลงานตบตีกันดีเหลือเกิน สาวไทยสาวเอเชียได้สร้างผลงานกระหึ่มโคโววีลีกเกาหลีใต้ สร้างผลงานสร้างสีสันเพิ่มยอดผู้ชม และยกระดับมาตรฐานการเล่นของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ โดยเฉพาะทีมฮุนไดของวิภาวีสีทอง ขึ้นอันดับหนึ่งของตาราง ส่วน ไอ บี เค อันโตสของพรพรรณก็อยู่อันดับสามของตารางส่วนทีมไฮพาร์ทของโมเมก็อยู่อันดับหกของตาราง ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วของเกาหลีใต้ และตารางการแข่งขันที่ถี่ยิบ แข่งกันทั้งหมด หก รอบ จากผลงานของสาวไทยสาวโควต้าเอเชีย ซึ่งสร้างผลงานได้ไม่แพ้กับสาวๆทางยุโรป และยังเล่นได้ดีกว่าคนเกาหลีใต้หรือคนในท้องถิ่นที่รับรายได้หรือเงินเดือนมากกว่าโควต้าเอเชียถึง สาม เท่า ดังนั้นเพื่อให้เป็นการพัฒนาและเป็นการสอดคล้องกับความเป็นจริง สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้โคโววีลีกจึงมีมติเพิ่มเงินเดือนให้กับโควต้าเอเชียดังนี้ ปีที่หนึ่งหลังจากประกาศไปแล้วให้รับเงินเดือน หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือ สามจุดสอง ล้านบาท ปีที่สองเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท ปีที่สามเพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือ ห้าจุดสอง ล้านบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมภาษีแล้ว นอกจากนั้นได้ขยายโควต้าเอเชีย ซึ่งเมื่อก่อนมี สิบ ประเทศคือ ไทย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย เมียนมา ญี่ปุ่น มองโกเลีย ไต้หวัน และฮ่องกง เพิ่มเป็น หกสิบสี่ ประเทศ ของสมาชิกสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือ เอ วี ซี มาดูผลงานของสาวไทยอีกคนหนึ่ง วิภาวีสีทอง ซึ่งขณะนี้ทีมของเธอ ฮุนไดขึ้นครองอันดับหนึ่งของตาราง เมื่อวานฮุนไดพบกับ จี เอส Caltex ของคังโซฮวี ปรากฏว่าชนะไป สามต่อสอง เซต ชนิดต้องลุ้นหืดขึ้นคอ โดยเฉพาะเซตที่หนึ่งกับเซตที่ห้ามันมากๆ ต้องสู้กัน เซตที่หนึ่ง สามสิบต่อยี่สิบแปด แต้ม และเซตที่ห้า
สิบเก้าต่อสิบเจ็ด แต้ม
ผลการแข่งขันทั้งห้าเซตเป็นดังนี้ ฮุนไดชนะไป สามสิบต่อยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบหก สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบเก้าต่อสิบเจ็ด บทบาทของวิภาวีได้รับมอบหมายให้เป็นตัวรับ และตัวตบในบางสถานการณ์ ซึ่งเธอก็ทำหน้าที่ทั้งสองอย่างได้ดี เป็นความโชคดีของทีมฮุนไดที่มีตัวรับอย่างวิภาวีเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นวิภาวียังเป็นตัวตี ตัวเล่นที่สำคัญที่ทำแต้มคือโมมา ยางยูจิน อีดายอน และผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ทำแต้มได้ดีคือจองจียุน และยังมีตัวเซตที่สำคัญคือคิมดาอิน ที่เธอสามารถเซตแจกจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ ในขณะที่ จี เอส Caltex ผู้เล่นที่สำคัญที่ทำแต้มคือซิลวา และคังโซฮวี และก็มีผู้เล่นอีกคนหนึ่ง การครองอันดับหนึ่งของตารางอย่างทีมฮุนไดของวิภาวี เป็นเพราะว่าระบบทีมดีกว่า และผู้เล่นมีความสามารถที่หลากหลายหลายคน โปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ยิบ และจำนวนรอบของการแข่งขันทั้งหมด หก รอบ ขณะนี้แข่งไปได้ สี่ รอบ ก็หนักหนาสาหัสสำหรับผู้เล่นทีเดียว สมรรถนะสมรรถภาพทางร่างกายของผู้เล่นจึงมีความสำคัญ ก็ติดตามชมติดตามเชียร์วิภาวี พรพรรณ โมเมธนัชชาต่อไปนะครับ ขอกำลังใจจากแฟนๆท่านผู้ชมในการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ต่อไป ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ